รถไฟฟ้าละมาแล้วค่ะอีกขบวนก็ไปแล้วนะคะขบวนนี้ก็มาเราจะไปขบวนนี้นะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันคะ่ะ สิเกากันอนะีสวัสดินนะ์หรูมากเลยค่ะทุกคนจะ้ะนี่รูปประมาณนี้เลยค่ะดีดีด <c oughs> อันนี้จะเมืองเอสโปร์นะคะที่นั่งรูมากเลยค่ะ ะอาดมากค่ะั่วเสน่ก็สิมิกสินาสนองสินาฮาโลตุเลตนเนนกสมาก็ไอ้ไม่น้วนตเหือตตมาอันนี้เป็นสวนสนุกนะคะทุกคนจ้า สวนสนนใหญ่มากๆเลยค่ะใหญ่มากตอนนี้เราจะนั่งรถไฟไปที่ เอสโอนะคะอีกเมืองหนึ่งนะคะบอกเคยว่าข้างนอก20องศานะคะแต่ความรู้สึกว่าหนาวมากชมเมืองจะสวยไปนะคะ Mä oon ollut vaimaa ikkavuonna opiskelija Tulee niinku maksimissaan niinku, tota, aikana niinku, kohti. Niin sullahan on niinku sullahan tulee just niinku viis kun pyliin. just yli? Teetkö niitähän นคนก็มาขึ้นรถไฟกันนะคะไฟออกคะ เรไมาเมนี่สมัมผัสมันก่อนแล้วิหรอใช่โอ้รถไฟมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนจ้าอีกขบวนหนึ่งเมื่อกี้ก็มีนะคะแต่ว่ามันบัง มองเห็นนะคะอ้อันนี้ข้ามสะพานค่ะชมเมืองกันไปนะคะคลิปนี้เราพามาชมทางรถไฟนะคะฝั่งนู้นก็มีเยอะเลยค่ะนะมี ารถไฟฝั่งโน้นด้วยนะคะสวยมากน่าจะเป็นที่จอดรถไฟค่ะรถไฟเยอะมากเลยค่ะโอ้อันนี้ที่จอดรถไฟรถเมล์ตมาพุชยาเชียมากก็เป็นยางอื่ตอย่างอื ดูด้านหลังนี้ก็จะไปงานด้วยกันนะคะไปงานเลี้ยงกันปะนี้ต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ

รถไฟฟ้าละมาแล้วค่ะอีกขบวนก็ไปแล้วนะคะขบวนนี้ก็มาเราจะไปขบวนนี้นะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันคะ่ะ ต็สีเกากนคนะ <Yeah. S 1> อิสระตันไนหะหรูมากเลยค่ะทุกคนจะ้ะนี่รูปประมาณนี้เลยค่ะดีดีด <c oughs> อันนี้เป็นเมืองเอสโปร์นะคะ <c oughs> ที่นั่งหรูมากเลยค่ะ สะอาดมากค่ะตอนนี้ก็จะเป็นการเดินทางกลับจากเอสโปเข้าไปที่ในเมืองเฮลซิงกินะคะก็จะชมวิวกันไปค่ะระหว่างทางที่เราเดินทางไปค่ะก็จะชมเมืองชมรางรถไฟนะคะจะมีรถไฟวิ่งทั้งแบบว่าขบวนที่วิ่งระยะสั้น ไปเมืองใกล้ๆไปเอสปแบบนี้นะคะแล้วก็เมืองที่ไปไกลๆค่ะจะมีรถไฟฟ้าแบบที่นั่งอยู่นะคะสีชมพูม่วงค่ะข้างในก็จะดูสะอาดหรูมากเลยค่ะ Monta, toma... Monta jynää. Tässä voi vaihtaa lento lentoasemaan. Lentoasema. Joo, se, se on... นีรถไฟสีเขียวนี้คือวิ่งทางไกลนะคะแต่ขบวนที่เรานั่งอยู่นี่คือวิ่งระยะสั้นค่ะคือวิ่งระหว่างเมืองจากเฮลซิงกิไปเอ็กโปค่ะแต่ขบวนขบวนสีเขียวนี้คือวิ่งไปเมืองไกลไค่ะเราก็จะนั่งสีเขียวนี่กลับเมืองนะคะ ขบวนมาค่ะรถไฟเขาแบบว่าที่นี่จเจริญมากเลยนะคะรถไฟเขาสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะภายในก็แบบว่าใหม่สวยเลยนะคะตอนนี้เราก็กลับจากงานเลี้ยงแล้วนะคะงานยังไม่เลิกนะคะแต่ว่าเราเริ่มกลับแล้วค่ะ จะอยู่เฉพาะคนที่ขอดื่มนะคะเดี๋ยวสักพากขอดื่มเมา,เาสักพักเขาก็จะเต้นกัน,กนละคันเราก็เลยกลับมาก่อนเราจะมาเดินช้อปปิ้งกันอีกนะคะสถานีต่อไปเราก็จะลงแล้วค่ะรถไฟขบวนนี้ก็จะมีแบบว่าร้านอาหาร แล้วก็จะมีขบวนที่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปได้นะคะนี่ขบวนนี้คือขบวนที่เรานั่งอยู่จะเป็นลนักษณะแบบนี้นะคะ จะจอดแล้วนะคะจะถึงที่จอดแล้วะคะ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าน,นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปะค,ะค่คาาคปะ,คะ thank you for watching and support มาช้น,นิวกีตกัวสุณทรเกษยนิดลสิทธิ์กันะวันบายบายสวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหนะะ้าค่ะ จะไปจอดแล้วค่ะนี่มีหลายรางเลยนะคะสถานีรถไฟที่เฮลซิงกินี้ใหญ่มากๆเลยะค่ะมีหลายรางไอที่วิ่งไป ฝั่งโน้นก็มีเลยค่ะวัดไฟสวยมากเดี๋ยวเขาก็วิ่งกลับไปคืนคะ